ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่สี่นะคะ ซึ่งมีสองข้อ เดี๋ยวครูจะแยกย่อยออกเป็นคลิปละหนึ่งข้อนะคะ มาเริ่มจากอ่านโจทย์กันก่อน อยากจะเน้นย้ำให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำแบบฝึกหัดนะคะ มาเริ่มจากโจทย์เลยก็คือข้อนี้เขาบอกว่าจากการสำรวจหนังสือที่นักเรียนนิยมอ่านนอกเวลาเรียนของนักเรียน เวลาเจอเลขตรงไหนให้นักเรียนขีดเส้นไว้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย คน ทั้งหมดเนี่ยมาจาก หนึ่งพันหกร้อย คน จาก สี่ โรงเรียน โดยเลือกประเภทที่นิยมอ่านมากที่สุดก็คือนิตยสาร นวนิยาย แล้วก็อื่นๆ มี สาม อันนะคะ ทีนี้เวลาดูกราฟสิ่งแรกที่นักเรียนควรจะดูก็คือสีนะคะ เริ่มจากนี่สีฟ้าแทนนิตยสาร และนวนิยายเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็อื่นๆเป็นสีแดงเนาะ และอีกอันนึงก็คือแกนของกราฟตรงนี้ เขาจะบอกว่ากราฟเนี้ยเป็นการนำเสนอแบบไหน ข้อนี้เป็นการนำเสนอโดยใช้ร้อยละนะคะ มาดูเริ่มจากข้อที่หนึ่ง ตอนนี้เราดูกราฟเสร็จแล้วมาดูข้อที่หนึ่งค่ะว่า ถ้านักเรียนที่ตอบแบบสำรวจจากแต่ละโรงเรียนมีจำนวนเท่ากัน ย้ำคำว่าเท่ากัน จะมีนักเรียนที่นิยมอ่านนิตยสารและนะคะ นวนิยายรวมกันเท่าใด เขาถามว่านิตยสารและนิยายเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เลยนะคะ จากสี่โรงเรียนนี้ นักเรียนก็ไปดูก่อน อันดับแรกต้องหาว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีกี่คน เพื่อที่เราจะไปคำนวณร้อยละของเขาออกมาได้ ทั้งหมดของเรามี หนึ่งพันหกร้อย คน ทีนี้แต่ละโรงเรียนจำนวนเท่าๆกันของเรามีสี่โรงเรียนเท่าๆกัน นักเรียนก็แบ่งเลยหารสี่ จะได้โรงเรียนละ สี่ร้อย คนนะคะ สี่ร้อย คนนี้ อ่า ทีนี้เราก็มาคำนวณเลยค่ะ มาเริ่มที่โรงเรียน A ไปดูก่อนว่านิตยสารและนวนิยายรวมกัน แล้วก็ไปดูนิตยสารสีฟ้า นวนิยายสีม่วง ไปดูโรงเรียน A นิตยสาร หกสิบ นวนิยาย ยี่สิบแปด รวมกันได้ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็ไปคำนวณซิว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนของเราได้เมื่อกี้คือโรงเรียนละ สี่ร้อย คนใช่ไหมคะ ก็คือคิดเป็นกี่คน อ่า จำที่ครูสอนได้ไหม ก็คือนักเรียนให้มาเทียบก่อน ร้อยละกับข้อมูลใช่ไหมคะ เอามาเท่ากัน เอามาเท่ากันตรงนี้ อ่า อันนี้คือที่ครูเคยสอนให้นักเรียนเปรียบเทียบอัตราส่วนเนาะ สัดส่วนอัตราส่วนตรงนี้ ไปดูค่ะ ร้อยละของเรา ร้อยละ รอรอของครูนี่นะ ร้อยละ ไม่ใช่สิ ร้อยละต้องเป็น <laughs> รอเรือรอริงเนาะ ร้อยละ มาดูฝั่งร้อยละนะคะ ฝั่งร้อยละ ของเรา แปดสิบแปด แปลว่าของเราเนี่ยมี แปดสิบแปด จากทั้งหมด หนึ่งร้อย คนเนาะร้อยละ ทีนี้เรารู้ สี่ร้อย สี่ร้อย เนี่ยเป็นทั้งหมด แปลว่าเราจะต้องใส่อยู่ที่ข้างล่างใช่ไหมคะ สี่ร้อย เนี่ยคือทั้งหมด แล้วทีนี้ แปดสิบแปด คือคนที่อ่านนิตยสารและนวนิยาย ซึ่งตอนนี้ถ้า สี่ร้อย คนเราไม่รู้นักเรียนก็ใส่เป็นตัวแปรไปก่อน เนาะ ทีนี้ก็ย้ายข้าง เราต้องการ A เดียว หาร U ย้ายขึ้นไปคูณ เราก็จะได้ แปดสิบแปด คูณกับ สี่ร้อย แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ A ตัดทอนเศษส่วนค่ะ ตัดก่อน ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ก็จะเหลือ แปดสิบแปด คูณ สี่ ได้ทั้งหมด อยู่ สามร้อย ห้าสิบสอง คนนั่นเอง แปลว่าโรงเรียน A เนี่ย มีคนอ่านนิตยสารและนิยายรวมกันอยู่ สามร้อยห้าสิบสอง คน ทีนี้พอเราทำไปนั่นแหละมันจะได้แพทเทิร์นออกมา เนาะ เดี๋ยวครูจะทำเป็นปากกาแดงตรงนี้ ให้นักเรียนโน้ตไว้ เดี๋ยวถ้าเราไปตั้ง ตั้ง ตั้งเป็นเทียบสัดส่วนแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้คืออะไรคะเด็กๆ แปดสิบแปดส่วนร้อยตรงนี้ก็คือร้อยละเปอร์เซ็นต์ของเรา คูณด้วย สี่ร้อย ตรงนี้ก็คือจำนวนทั้งหมด คูณด้วยทั้งหมด เอาเปอร์เซ็นต์คูณด้วยทั้งหมด แบบเนี้ยเราก็จะได้ว่าสิ่งที่เขาถามหานั่นน่ะมีเท่าไหร่แล้วนะคะ มาเพราะฉะนั้นข้อต่อไปโรงเรียน B C D เนี่ยครูจะใช้ที่ครูสรุปไว้นะคะ ข้อที่หนึ่งต่อไป ถ้าเป็นโรงเรียน B ครูก็จะมาตั้งเลย เพื่อความรวดเร็วในการคำนวณ โรงเรียน B มีนิตยสาร แปดสิบสาม นวนิยาย สิบห้า รวมกันแล้วได้ เก้าสิบแปด ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ครูจะใช้ตรงนี้นะเด็กๆ เปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยนักเรียนทั้งหมด ตอนนี้เราได้โรงเรียนละ สี่ร้อย ใช่ไหมคะ ที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้ อ่ะ เราก็หาคำตอบออกมา อ่ะ เด็กๆกดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ ได้ สามร้อยเก้าสิบสอง คน ต่อไปโรงเรียน C ไปดูค่ะ นิตยสาร สามสิบสาม นวนิยาย หกสิบสอง รวมกันแล้วเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วยทั้งหมด โรงเรียนเรามีทั้งหมด สี่ร้อย คนก็คูณไป ได้ สามร้อยแปดสิบ คน ได้ของโรงเรียน C ละ ต่อไปโรงเรียนสุดท้าย โรงเรียน D โรงเรียน D มีกี่เปอร์เซ็นต์ นิตยสาร สี่สิบสอง บวกนวนิยาย ห้าสิบหก ได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็น เก้าสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยโรงเรียน D ก็มี สี่ร้อย เหมือนกัน คำนวณเลขออกมาได้ สามร้อยเก้าสิบสอง คน ทีนี้คำนวณได้ทั้ง สี่ โรงเรียนละ เขาถามว่าทั้งหมดรวมกันจากนักเรียนที่เขาไปสำรวจเนี่ยมีเท่าไหร่ นั่นเลยก็สรุปเลย ดังนั้น มีนักเรียนที่ นิยม อ่านนิตยสาร และนวนิยายรวมกัน กี่คนคะ เด็กรวมเลย ก็จะมีโรงเรียน A สามร้อยห้าสิบสอง โรงเรียน B สามร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียน C สามร้อยแปดสิบ แล้วก็โรงเรียน D สามร้อยเก้าสิบสอง คน รวมกัน สี่ โรงเรียนก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่ง